สวัสดีครับ ผมหรั่งคูคตรถสวยลำลูกกาคลองสอง
สวัสดีครับนะฮะวันนี้นะครับหรั่งศูนย์บาทนะครับ หรือหรั่งคูคตรถสวยนะครับลำลูกกาคลองสองจังหวัดปทุมธานี นะครับ วันนี้ก็ก็นอกจากที่เราจะขายรถแล้วนะครับ เราก็ยังมีบริการล้าง อัดฉีดนะครับผม ตอนนี้เราก็ควบคุมนะครับ ท่านไหนจะมาใช้บริการนะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ แถม เรามีช่างผู้ชำนาญการโดยเฉพาะนะครับ เขาจะทำยังไงนั้นนะครับ เราไปดูกันนะครับ ว่าวิธีทำของเขา ทำยังไง เราไปชมกันครับ อ่าแล้วก็วันนี้นะครับก็มี ลูกค้านะครับ เอารถมาให้ทำความสะอาดนะครับ ก็ เฮียหลังลุยเองเลยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์เฮียกันเลยดีกว่านะครับ ว่าวิธีทำแต่ละแต่ละขั้นตอนมีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นเทคนิคการล้างรถ นะครับตั้งแต่ เราต้องการให้รถนั้นเนี่ย มีความหอมความสะอาดทั้งคันก็ต้องใช้วิธีการรื้อทั้งหมด เอ่อโดยหลักการของเราเนี่ยทุกคันต้องทำแบบนี้หมด อืม เพราะวิธีอื่นหรือว่าเอ่อที่อื่นผมผมไม่รู้นะฮะ แต่เราเองไม่ว่าจะเป็นรถเราหรือว่าเรา รับบริการจาก ลูกค้ามาเราก็จะทำวิธีนี้นะครับ
ต่อไปนะครับ
เอ่อเพื่อให้เอ่อสิ่งสกปรกทั้งหมดเนี่ย
ฉีด
สะอาดหมดเลยแล้วก็แถมยังฆ่าเชื้อด้วย แล้วหลังจากเราประกอบเสร็จเราจะมีการอบโอโซนโอโซนอบเพื่อฆ่าเชื้อไวรัสโควิดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อธิบายแล้วก็รีวิวเรื่องของการล้างรถว่า เออล้างยังไงนะครับทำให้รถสะอาดและปราศจากเชื้อโรค บางทีเราไม่รู้นะครับว่าเชื้อรามันเกาะอยู่ที่พรม เพราะว่าบางทีเรามีลูกๆนะครับ ใช้รถไปแล้วก็ ทำนมหก ทำอาหารหก นะครับก็ไปฝังอยู่ที่ตัวเนื้อพรม ครับก็เกิดเป็นแบคทีเรียเป็นเชื้อราแบคทีเรียตัวนี้มันเจริญเติบโตในที่ชื้นนะครับแล้วยิ่งที่พื้นเนี่ยชื้นมากๆนะครับแบคทีเรียก็จะโตมากกลายเป็นเป็นฝุ่นละอองเล็กๆซึ่งเราอยู่ในรถเนี่ยก็จะสูดดมเข้าไป ก็อันตรายอยู่พอสมควรนะฮะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ พี เอ็ม เอ่อ สองจุดห้า นะครับ นี่วันนี้จะมาอธิบายแล้วก็มาสาธิตให้ดูเลยว่าเฮ้ยเราทำยังไงอ่ะ รถเราอ่ะเราจะบริการลูกค้ายังไง นี่นะครับวิธีการที่เราทำอยู่ วันนี้ทีมงานก็ติดภารกิจก็เลยต้องทำเอง นะครับเพราะว่าลูกค้าเขารีบที่จะรับรถ เดี๋ยวเราดูไปพลางๆนะครับว่า มันก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะเราไม่ได้ล้างแบบลวกๆนะ เราต้องไล่น้ำไล่คราบสกปรกออกก่อนนะครับแล้วล้างอยู่ประมาณ สองถึงสาม รอบ นะครับจนกว่าคราบสกปรกสีน้ำตาลเนี่ย มันจะหายไปหมดนะครับ แล้วก็ตากแดดฆ่าเชื้ออีก ให้แห้งสนิทเลยแต่ถ้าไม่แห้งสนิทก็จะเกิดปัญหาอีกเรื่องของ กลิ่นอับ นะครับถ้าแดดไม่ดีอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้แย่หน่อยนะครับเราก็พยายาม เอ่อตากแดดดีๆเนี่ยประมาณหนึ่งถึงสองแดดเนี่ยเขาก็จะหอมแล้วก็สะอาดเอ่อเชื้อลงเชื้อราก็จะหายหมดแล้วหลังจากประกอบเนี่ยเราก็จะฆ่าเชื้อ อีกรอบหนึ่งนะครับด้วยด้วยโอโซน นะครับเรามีเครื่องฆ่าเชื้อโอโซนอีกรอบหนึ่ง
นะครับส่วนภายในนะฮะภายในเราถอด ออกหมดเลยนะครับมาทำความสะอาดให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพรมเป็นเบาะ นะครับ ทั้งเบาะหน้าเบาะหลังนะครับออกหมดแม้กระทั่งหลังคา นะครับถอดออกหมดเลยนะครับเพื่อจะมาทำความสะอาด ให้กับลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่าขอจัดเต็มสักชุดหนึ่ง เดี๋ยวหลังจัดให้ครับ แล้วก็มีเครื่องมือของเราอีก นิดนึงนะครับ ที่เราซื้อมาก็หลายหมื่นนะครับผม คุณสมบัติของเขานะครับสามารถดูดฝุ่นได้นะครับฟอกเบาะได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอกเบาะเปียกเบาะแห้งนะครับผม โดยที่ไม่ต้องถอดเบาะออกมาจากรถนะครับ ก็ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่ทางเรา มีไว้ให้บริการลูกค้านะครับผม หายห่วงครับ ขั้นตอนจากซักพรมแล้วนะครับ เรามาวิธีการทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับผม ว่าทางทีมงานนั้นนะครับมีวิธีทำอย่างไร ล้างแล้วรถไม่เกิดความเสียหายนะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่า ขั้นตอนต่อไปนะครับคือ ล้างอัดฉีดห้องเครื่องนะครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ถ้าไม่ใช่ช่างผู้ชำนาญนะครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับไม่งั้นรถท่านจะเกิดความเสียหายได้ นะครับผมเราไปดูกันเลยนะครับว่าช่างของเราทำยังไง สำหรับการฉีดน้ำยา ล้างนะครับทั้งห้องเครื่องแล้วก็รถนะครับ ช่างนี่เราฉีดอะไรครับผม
สเปรย์ตัวเหล็กครับกันความชื้น
คุณสมบัติเขา ช่วยอะไรบ้างครับ
ป้องกันความชื้น
นี่นะครับนะฮะขั้นตอนการทำความสะอาดนะครับของเรานะครับ แต่ละครั้งนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เพื่อ ให้กับทางลูกค้านะครับ ได้ รับรถที่สะอาดนะครับผม ท่านไหนนะครับ สนใจนะครับอยากจะ มาใช้บริการเรานะครับ เรายินดีเลยนะครับ